อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้พร้อมใจกันเข้ามาร่วมกันที่จะสงบจิตสงบใจ นั่งลงที่จะฟังคำป่าวประกาศในพระวจนะของพระเจ้า ฟัง พระคัมภีร์ที่เราจะอ่านในเวลาเช้าของทุกๆวัน อธิษฐานทูลต่อพระองค์ ขอพระพรจากพระองค์ร่วมกัน พระองค์เจ้าข้าลูกทุกคนพร้อมแล้วสำหรับเวลานี้ขอให้พวกเราทุกคนคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาป ซึ่งวันนี้เราไม่รู้ว่าเราได้ทำบาปสิ่งใดต่อพระองค์ พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกและทุกคนที่ได้ทำบาปต่อพระองค์และผู้อื่นโดยเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีพระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ให้เรามาฟังในข้อพระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 8 ถึงข้อ 10 เพราะเมื่อก่อนท่านทั้งหลายเป็นความมืด แต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่างในองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงดำเนินชีวิตอย่างคนของความสว่าง เพราะว่าผลของความสว่างคือทุกอย่างที่เป็นความดี ความชอบธรรมและความจริง จงค้นดูว่าอะไรเป็นสิ่งที่พอพระทัยของพระผู้เป็นเจ้า มัทธิวบทที่ 23 ข้อ 8 ท่านทั้งหลายอย่าให้ใครเรียกว่าท่านอาจารย์ เพราะพวกท่านมีพระอาจารย์เพียงผู้เดียว และพวกท่านทุกคนเป็นพี่น้องกัน มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 1 จงระวังอย่าทำศาสนกิจเพื่ออวดคนอื่น ถ้าทำอย่างนั้นท่านทั้งหลายจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ อาเมน ให้เรามา ฟังในคำป่าวประกาศของ พระผู้เป็นเจ้านะคะ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเยียวยารักษาข้าพเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ย จงถวายสาธุการแต่พระเจ้า อย่าลืมพระราชกิจอันมีคุณ ทั้งสิ้นของพระองค์ผู้ทรงอภัยความบาปทั้งสิ้นของท่านผู้ทรงรักษาโรคทั้งสิ้นของท่านผู้ทรงไถ่ชีวิตของท่านมาจากแดนปากแดนผู้ตายผู้ทรงสวมความรักที่มั่นคงและพระกรุณาให้ท่านข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์รอคอยพระองค์ผู้ทรงเสริมเรี่ยวแรงของข้าพระองค์ขึ้นใหม่ ข้าพระองค์จะกางปีกทะยานขึ้นเหมือนนกอินทรีข้าพระองค์จะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อยข้าพระองค์จะเดินและไม่อ่อนเปลี้ยแน่ทีเดียวพระองค์รับความอ่อนแอทั้งหลายของข้าพระองค์และแบกรับความทุกข์โศกของข้าพระองค์ไปถึงกระนั้นเราก็ถือว่าพระองค์ทรง ถูก พระเจ้าตีคือถูกพระเจ้าโบยตีและทรมานแต่พระองค์ทรงถูกแทง เพราะพระองค์ ขออภัยนะคะแต่พระองค์ถูกแทงเพราะการล่วงละเมิดของข้าพระองค์พระองค์บอบช้ำเพราะความชั่ว ร้ายของข้าพระองค์ พระองค์รับโทษทันเพื่อข้าพระองค์จะมีสันติสุขบาดแผลของพระองค์ทำให้ข้าพระองค์ได้รับการรักษาให้หายข้าพระองค์ละความกังวลและปัญหาของข้าพระองค์ทั้งสิ้นไว้กับพระองค์เพราะพระองค์ทรงห่วงใยข้าพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระผู้ เยียวยารักษาข้าพระองค์ อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงเมตตา รักษาโรคทั้งสิ้นของลูกทุกคนให้หาย ทรงไถ่ชีวิตของพวกเราทุกคนพระองค์ทรงเสริมเรี่ยวแรงให้กับลูกทุกคนขึ้นใหม่พระองค์ทรง ช่วยเหลือเราทุกอย่างพระองค์ได้รับความอ่อนแอก็เพราะพระองค์ทรงช่วยเราพระองค์ยอมตายเพื่อไถ่บาปและยอม ถูกโบยตีและทรมานก็เพื่อพวกเราทุกคนพระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกยอมเจ็บป่วยยอมรับทุกข์ทรมานเพื่อลูกๆทุกคนลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงเลี้ยงดูลูกทุกคนอย่าได้ ขัดสนในสิ่งใดๆเลยขอให้การเงินการงานในชีวิตของลูกในครอบครัวของลูกทุกคนสิ่งที่ลูกทำไม่ว่าในการงานการเงินทุกอย่างขอให้อยู่ในการดูแลของพระองค์ให้มั่งคั่งขึ้นเจริญขึ้นด้วยการอวยพระพรของพระองค์ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาสู่ชีวิตมาสู่ครอบครัวของลูกทุกคนให้ลูกทุกคนได้รับพระพรจากพระองค์ขอให้การเงินได้ เจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จ ตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอทรงเมตตา ให้ลูกได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกล้าหาญขออย่าให้ขัดสนในเรื่องใดๆขอทรงอวยพรให้ลูกทุกคนมั่งคั่งขึ้น ในฝ่ายโลกและฝ่ายวิญญาณ ขอทรงให้ลูก ได้ ขอพระองค์ทรงเมตตาเลี้ยงดูลูกให้ลูกทุกคน อย่าได้ขัดสนในสิ่งใดๆขอให้การเงินในชีวิตของลูกทุกคนในครอบครัวเป็นไปด้วยดีไม่ขัดสนขอพระองค์ทรงดูแล ลูกทุกคน ให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆลูกขอวางใจในความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ลูกขอขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ลูกทุกคน ที่ลูกได้อธิษฐานทูลต่อพระองค์ได้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือ ทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตา รับเครื่องสักการะที่ลูกนำมาถวายและขอ รับ และลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้พระองค์จนกว่าลูกทุกคนจะจากโลกนี้ไปลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ